อ่ะ
สาริกาหางเกี้ยว
สาริกาหางแก้วครับเชิญเลยครับเป็นยังไงครับ
ของท่านครูบากฤษณะ บวชขึ้นปีสามกว่า
ปีสามกว่านะ
ครั้งแรกสร้างเมื่อปีสามสอง
อืม
สาริกาท่านแบ่งออกหลายอย่างเป็นหางเกี้ยวหางตัดหางหางมะเฟือง
อืม
หางหงหางชี้
อันนี้เขาเรียกว่าหางเกี้ยว
หางเกี้ยว
อืม
ใช่เกี้ยว
นี่เนื้อนี่สี
เด่นทางเจรจาติดต่อธุรกิจทางเสน่ห์
อืมเดินทางเจรจา
มวลสารร้อยแปดร้อยแปดกะลาตาเดียว
นี่นะครับร้อยแปดกะลาแต่ละอืม
เรามวลสารแรกก่อนล้าน
อันนี้ก็นะครับ
ว่า
สวยงาม
ท่านจานให้
เป็นไงพี่
มือครั้งที่สองคือจันหมึก
อืม
เข้าวาระที่สองเหมือนกัน
กันยาที่ผ่านมานะกันยาหกห้านะครับเราไปขอให้พี่มีเขาจัดการให้
ใช่ นะ ราคาไม่พูดถึง
ราคา
ราคาเหมือนกันหลักแสนขึ้น
ต่างประเทศเป็นไงครับความนิยม
หลักแสน
นี่คือรุ่นแรกที่พี่บอกว่าหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์เสกร่วมอีกทีหนึ่ง ยังไม่เอ่ยนะยังไม่เอ่ยเนาะ
ไม่เอ่ยนามนะ
ยังไม่เอ่ยนามนะ ทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์นะครับจริงๆมีเรื่องราวมากมายมากกว่านั้นนะแต่เราไม่ได้พูดหรอกเสกจนบินได้นะครับ
ก็เสกจะบินได้อะ ต้องเอาแหหวานนะ
นั่นระบุว่ารุ่นแรกใช่ไหมพี่ยุคแรกๆใช่ไหมครับ
ใช่ ยุคขังแก้วเลย
ยุคยุคหางเกี้ยวนะ แต่รุ่นหลังๆนั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ก็ใช่เห็นถึงความสวยงามนะครับอ่านี่นะครับ
มีสองพิมพ์นะหางแก้วพิมพ์เล็กกับใหญ่
อ๋อนะครับอันนี้ก็คือพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะอ่าอันนี้
พิมพ์ใหญ่